Good morning มาแกะ Shein กันค่ะ สภาพก็คือน้ำยังไม่ได้อาบเลยนะคะ Shein มาส่งตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ฉันไม่มีเวลาแกะ วันนี้ก็เลยจะมาแกะดูนะคะ ของที่สั่งไปรอบนี้ก็จะส่วนมากก็จะเป็นเสื้อผ้าของฉันแล้วก็ลูกสาว ชุดแรกสีชมพูเมื่อกี้เป็นชุดของฉันเอง ส่วนชมพูตัวนี้ก็เป็นของคุณลูกสาว สีชมพูน่ารักมุ้งมิ้งมาม่าชอบมาก ตัวนี้ก็ของคุณลูกสาวอีกเช่นเคย ตัวนี้ก็จะเป็นชุดของฉันเองนะคะ ชุดคู่แม่ลูก เอาไว้ใส่คู่กับลูกสาวน่ารักมุ้งมิ้ง ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นกระโปรงเดรสนะคะ กระโปรงซาตินชอบมาก ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นของคุณลูกสาว เลือกเพราะมามีชอบล้วนๆ ต่อไปก็จะเป็นชุดเสื้อยืดเอาไว้ใส่ที่บ้านชิลๆนะคะ แต่บังเอิญฉันกดเพลินไปหน่อย กดไปเบิ้ลสองตัวเลยจ้า ก็ได้มาเลยสองตัวแบบนี้แหละเหมือนกันเด๊ะเลย ก็จะแบ่งให้คุณสาวใส่ด้วยตัวหนึ่งไม่รู้นางจะใส่หรือเปล่านะ ตัวนี้ก็เป็นกางเกงของลูกสาวน่ารักมากมุ้งมิ้ง ต่อไปก็จะเป็นพวกของเล็กๆน้อยๆบรา พวกกิ๊บมัดผมของคุณลูกสาวแล้วก็ของฉัน แล้วก็พวกถุงเท้านะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่วางมือถือนะทุกคน เขาก็จะให้มาแบบนี้แล้วก็จะประกอบเองนะทุกคน ฉันก็ประกอบผิดประกอบถูกอยู่นั่นแหละ โอ้ยเช้าเช้ามามีก็จะงงๆอย่างนี้หน่อย ประกอบผิดประกอบถูกไปสุดท้ายฉันก็ประกอบได้เรียบร้อยนะจ๊ะนี่ ก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะนี่ ตัวนี้น้องน่ารักมากซื้อมาเพราะน้องหมีตัวสีชมพูนี้ล้วนๆเลยนะ น้องน่ารักมาก แต่รู้ไหม ฉันใช้ไม่ถึงอาทิตย์แล้วลูกสาวของฉันก็โยนขว้างทำให้ไอตัวน้องหมีของฉันมันหัก ฉันเสียใจมากเลยอุตส่าห์ได้มา ก็ได้ใช้ไม่กี่วันน้องก็พังซะแล้ว ตัวสุดท้ายรองเท้าของดิฉันเองจ้าอู้สวยมากเลยเซ็กซี่ โอเค หมดแค่นี้เป็นอันเสร็จสิ้น ฉันขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะ บาย